ครับ สวัสดีครับ ก่อนนอนคืนนี้ก็มาพบกับเทคนิค การยกกำลังเลขนะครับ หรือเทคนิคจำนวนที่ลงท้ายด้วยห้ายกกำลังสองครับ เช่นนะครับ เช่นห้ายกกำลังสอง สิบห้ายกกำลังสอง หนึ่งร้อยห้ายกกำลังสอง แล้วก็เลขอื่นๆที่ลงท้ายด้วยห้ายกกำลังสองนะครับ หลักการมีอยู่สองข้อคือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง เติม สองห้า ไว้ท้ายสุดนะครับ เติมสองห้าไว้ท้ายสุด ข้อที่สอง นำมา เลข ที่อยู่ หน้าห้านะครับ บวกกับ หนึ่ง แล้ว คูณ กับ ตัวเลข เดิมนะครับ นำเลขที่อยู่หน้าห้าบวกกับหนึ่งแล้วคูณกับตัวเลขเดิมอ่ะมาดูตัวอย่างนะครับ เช่นห้ายกกำลังสอง หมายความว่า อ่า มันไม่มีเลขที่อยู่หน้าห้านะครับดังนั้นถ้าเราใส่ก็คือเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ ห้ายกกำลังสองเขาบอกว่าข้อหนึ่งเติมสองห้าไว้ท้ายสุดอ่าสองห้าไว้ท้ายสุดเติมสองห้าไว้นะครับ แล้วข้อสองนำเลขที่อยู่หน้าห้า นำเลขที่อยู่หน้าห้าบวกกับหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์บวกกับหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับแล้วคูณกับตัวเลขเดิมมันก็คือศูนย์นะครับ มันก็คือ ตัวนี้นะครับ ศูนย์บวกหนึ่ง แล้วคูณกับเลขเดิมคือศูนย์นะครับแล้วเอาสองห้าไว้ท้ายสุดนะครับ อ่าสองห้าต่อท้าย มันก็คือได้สองห้านะครับ ต่อไป มาดูข้อสองครับดูข้อสองบ้าง หนึ่งห้ายกกำลังสอง อ่า ก็เอา หนึ่งนะครับบวกเข้าไปอีกหนึ่งนะครับ แล้วคูณกับตัวมันเองคือหนึ่งนะครับแล้วเติมสองห้าเข้าไปนะครับ มันก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่ง อ่ะขอโทษครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองคูณหนึ่งเป็นสองครับได้สอง สอง ห้าอ่ะแบบนี้นะครับ มาดูข้อต่อไปครับข้อที่ สาม หนึ่งร้อยห้ายกกำลังสองมันก็คือ ข้างหน้าห้าก็คือสิบนะครับสิบบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดนะครับแล้วคูณกับตัวเดิมคือสิบแล้วเติมสองห้านะครับ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับเติมสองห้าต่อท้ายนะครับ อ่ะได้ หนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้าหรือหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยี่สิบห้านะครับ อีกตัวอย่างนะครับอ่าสมมติ สมมติให้เป็นสัก เอ่อเจ็ดสิบห้ายกกำลังสองอ่าแบบนี้นะครับ อ่าเลขง่ายๆ มันก็คือเลขที่อยู่หน้าห้าคือเลขเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดไปบวกกับหนึ่ง แล้วคูณกับตัวเดิมคือเจ็ดนะครับ แล้วเติมสองห้าต่อท้าย เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหกนะครับ เติมสองห้าต่อท้ายก็ได้ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้าแบบนี้นะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ เทคนิคจำนวนที่ลงท้ายด้วยห้ายกกำลังสองนะครับ